สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับช่องของเซลโจ้รถบรรทุกอีซูซุอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวอีกเช่นเคยนะตัวนี้นะครับเป็นเจ้า FRR นะครับ210 แรงม้านะ ตัวนี้เป็นขนาดความยาวอยู่ที่5เมตร60นะครับลูกค้าของพี่ขวัญชัยขอมาก็คือเป็นกระบะดัมนะครับเป็นกระบะดัมแต่คันนี้พิเศษก็คือ เป็นกระบะดัมทรงเตี้ยนะเดี๋ยวโจจะให้ดูภาพนะครับตอนที่เอาดัมลงแล้วทรงจะน่ารักขนาดไหนนะโจก็ดูแล้วมันน่ารักหรือมันจะแปลกๆไปนะครับถามว่าทำไมเป็นกระบะทรงเตี้ยนะครับอันนี้ลูกค้าเขาใช้ในการบรรทุกตัว ยางพารานะครับ ตัวยางพารานะครับทางเซลล์ขวัญชัยก็ไปต่อมาที่อู่นครศรีเอนจิเนียริ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับกระบะเหล็กรั้ว4เส้นนะครับฝาข้างเปิดได้นะเราจะเห็นนะฝาข้างทั้งสองข้างเปิดได้นะครับแล้วก็ ตัวฝาหลังนะครับฝาหลังก็ เปิดได้เหมือนกันนะครับฝาหลัง2ตอนนะครับแต่พิเศษตรงนี้ก็คือ คอกรั้ว4เส้นนี้จะเปิดแบบตู้กับข้าวตู้กับข้าวก็คือเปิดออกซ้ายและขวา นะครับนะแล้วก็ให้ดูตัวนี้ครับ นะเนื่องด้วยลูกค้าไปวิ่งยางพาราเนาะน้ำยางพาราก็จะมีตัวราง ตรงนี้นะครับรางไว้รองพวกเศษน้ำยางนะครับนะถ้าในตัวกระบะเนี่ยเราจะมีร่องตรงนี้สำหรับรองรับน้ำยางทั่วกระบะเลย นะครับนะทรงยุ่นนิดนึงก็เลยโหลดกระบะลงก็จะเห็นตัวที่ตัวกล่องหลบดัมนะก็จะมีรางตรงเนี้ยนะครับไว้รองรับน้ำยางที่ไหลลงมานะครับน้ำยางก็จะไหลลงมาที่รางตรงนี้นะครับ รางตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีรูระบายนะครับรูระบายออกมาเป็นสายยางมาลักษณะนี้ นะครับนี่เลย เป็นตัวระบายน้ำยางนะครับน้ำยางทิ้งนะครับ นะน้ำยางก็จะถูกระบายออกมาปุ๊บมาอยู่ที่ถังตรงนี้นะครับเป็นถังกักเก็บนะ แต่ก็บอกได้เลยว่าสวยนะครับชิ้นงานนะครับรับประกัน3ปีนะครับสำหรับอู่นครศรีเอนจิเนียริ่ง นะเลยคันนี้ก็ตกแต่งแบบ เอาพอเหมาะพอควรเนาะเอาแบบเอาเรียบๆ clean ๆนะครับก็เลี่ยม ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อ เลี่ยมบันไดนะครับมือจับโครเมียมนะชุด กันศาสตร์กระจก นะครับกระจกตรงนี้เปลี่ยนเป็นขาสแตนเลสนะครับตัว ครอบกระจกนะครับนะแบบชุบโครเมียมนะครับยืนย้ำกันชนเล็กๆน้อยๆพอได้สวยงามนะครับแก้มข้างเงา นะ แต่งแบบ เรียบๆนะไม่ต้องจัดมากนะครับนะกระจกจอจานนะครับ ขอบกระจกโครเมียม นะ ยืนย้ำกันชนนะครับลายดอกบัว สวยๆก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสนใจสเปคนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้หรือยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับบนโลกออนไลน์นะทุกช่องทางครับ Facebook YouTube TikTok นะครับเซลโจ้รถบรรทุก อีซูซุนะครับหรือไม่ก็ เบอร์โทรนะครับ 0945076952 นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับอยากได้สเปคแบบไหนทรงแบบไหนตกแต่งแบบไหนสีอะไรสามารถคุยกันได้นะครับปรึกษาฟรีนะครับรับจองรถออนไลน์นะครับนะเงินจองเข้าบริษัทโดยตรง นะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องของการโกงนะครับมั่นใจได้ 100% นะครับมีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับนะเราไปจัดส่งให้ถึงบ้านกันแบบฟรีๆนะครับคันนี้ก็ปลายทางคือนครพนมนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเซลล์ขวัญชัยก็จะไปส่งถึงบ้านลูกค้าเลยที่นครพนมนะฮะก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมจนจบคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องของเซลโจ้รถบรรทุกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ